หรอเฮ้ยพอดีเขาทำสบู่ตกอ่ะเธอ
เอ้ย
ทุกครั้งที่คิดถึงเธอเมื่อไร ในใจ
เหมือนกดตังมา
ฉันยังคงเจ็บอยู่เหมือนเดิม
กระเป๋าหนึ่งศูนย์ห้าโอนก็ได้
รูปใด ภาพใด ยิ่งดูยิ่งซ้ำเติมยิ่งตอกยิ่งย้ำว่าฉันได้ทำให้เธอ
อ่ะ ยังไม่นอนเหรอวะนะ ตีหนึ่งอะนะ
เสี ยใจ
อะไรนะเดี๋ยว
ไม่นอนเหรอ
ยังยัง
ย้อนเวลากลับไป
ก็เดี๋ยวก็ไปรอลิก่อนไง
โอ้โห
อยู่ตรงที่เก่า
โอ้โห
ใช่ปะถูกปะ
ลิจะไปไหนอ่ะ
ถูกค่ะขอบคุณค่ะ
ไม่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 ปกติเห็นไปไวไง
อยากจะทำให้เรื่องของเรา
ก็ไปก็เดี๋ยวก็ไปเมื่อวานก็ช่วงนี้แหละไป้เวลานี้เลยอะวอจบแล้ว
ดีกว่านี อยากย้อนคืนวันเวลา
เราแปลกใจแล้วเขาจะไปไหนอะลิอะ
ให้เธอและฉันมีวันที่แสนดี
อยากให้เราไปนอนด้วยนะแปลกๆอะ
เวลานี้มีเพียงแต่เรา
มีอะไรหรือเปล่า
เหมือนเคย และฉันก็
เสียงชัดมากไม่เสียงเสียงผู้ชายคนนั้นเหรอ
รู้จะทำยังไงเธอคงไม่ย้อนมา
หากมันเวลาเรานั้น
หากวันเวลาเหล่านั้น ฉันไม่อาจจะ
ฉันไม่อาจจะ
จะได้อยาก
เลือน
เลือน
ไปแบบ
ลบ
ลบ
ลองทำงานดำที่ประเทศนู้นเลยนะ
ไป มันคงจะดีถ้าในวัน
อ๋อ จะไปลองไปตอนเนี้ยเหรอ
นี้ยัง
หรือมี
มีเธอ
ไม่อะ
รถเหรอ
ข้าง
ไม่อะตอนตอนนี้เอาที่นี่ให้รอดก่อน
คงดีกว่ารู้
อ๋อ ตำรวจเยอะนะ
ตาย
เยอะแล้วไงอะเออ
รอมันเท่าไร
เยอะแล้วไง
ยิ่งมีน้ำตา
เออ <laughs> ต้องตามไปดูละหนึ่งจริงเหรอ
ร้านนี้เป็นที่ประจำของเธอ
อาบด้วยกันปะ
มุมเดิมที่ฉันและเธอเคยชอบไป
อาบด้วยกันไหม
วันนี้เปิดภาพเธอ
อาบอีกรอบเลยก็ได้นะ
จะเลื่อนมันดูเท่าไรยิ่งทำให้รู้ว่าฉันไม่มีใครอีกแล้วจึงอยากย้อนเวลากลับไปอยู่ตรงที่เก่า
คนชวนอาบน้ำอ่ะ
อยากจะทำให้เรื่องของเรา ดีกว่านี้ อยากย้อนคืนวันเวลา ให้เธอและฉันมีวันที่แสนดีเวลานี้มีเพียงแต่เรา เหมือนเคย และฉันก็รู้จะทำยังไงเธอคงไม่ย้อนมา ภาพวันเวลาเหล่านั้นฉันไม่อาจจะเลือนลบไปมันคงจะดีถ้าในวันนี้ยังมีเธอข้างกายคงดีกว่ารูปถ่ายยิ่งมองมันเท่าไรยิ่งทำให้รู้ว่าเธอก็คงไม่มีวันย้อนมา
อาบน้ำเหรอ
ภาพวันเวลาเหล่านั้นฉันไม่อาจจะ
อาบน้ำไง น้ำไง
ไป
เลือนลบไปมันคงจะดีถ้าในวันนี้ยัง
ไปค่ะมา
ก็ลิดอาบแล้วไม่ใช่เหรอ
มีเธอข้างกายคงดีกว่ารูป
จำกล้องสฟิงค์ได้เปล่าโหโคตรนานเลยคุณก้อง
ถ่าย มองมันเท่าไร
คุณก้องจำได้ด้วยเหรอจำมาริได้เหรออยู่สฟิงค์มาริใช้โลทับทีมนี่
ยิ่งมีน้ำตา
<laughs> อุ้ย
อุ้ย
เอาไปไหนแล้วล่ะ
ยิ่งมองมันเท่าไร จะมองมันเท่าไร เธอคงไม่
ไม่ใช่
ย้อน ม
อาบเหรอ
ก็อาบอาบดีมันอาบไม่ได้ตรงเนี้ยนี่ก็อาบดี
อาเอาดีเอาดีเอาดีอ่าอ่า อ่าเอาเธอก็กดดิ
ว้าว
โอ
ฟังเพลงแบบไม่มี
้ อืม อาบพร้อมกันได้ปะ
เอา
พร้อมกันได้ไหมล่ะ
อ่าอ่าอ่านับนับอ่านับ
เออ สามสอง หนึ่ง เอา
ไออ่ะเออ
เอาเขาไม่มีสบู่
สภาพ
เอาเขาไม่มีสบู่ลิศ โอ้ หมดแล้ว โอ้ จบแล้ว ไม่มีสบู่ โอ้ย อะไรเนี่ย
อุ้ยอุ้ยอุ้ยช่วยวะช่วยวะอุ้ย
<laughs> เมื่อกี้จะซื้อสบู่ไงลืมอ่ะ
โอ้โหลืมเหรออุ้ยพอดีเขาทำสบู่ตกอ่ะเธอ
เอ้ย
เธอเธอเขาทำสบู่ตกอ่ะ
ไม่ได้ปะ
เธอเขาทำสบู่ตกอ่ะเธอ เธอเขาทำสบู่ตกอ่ะ
อุ๊ยลีมันไม่ด
เธีอ เขาทำสบู่ตกอ่ะ
เธอสมองอ่ะ โอ้ น้องๆอยู่เยอะ
ฮะฮะ อะไร ไม่มีใครอยู่เลย ไม่มีใครอยู่เลย
เดี๋ยวมีคนได้ยินนะ เดี๋ยวมีคนมาแอบฟังเราว่าเราอาบน้ำไง
จะมีได้ไงกระซิบอยู่ กระซิบอยู่
ปะไปเถอะ
เอาสิ
บนเขาเดือดนะเนี่ยห้องเขาบนเนี่ย
อะไรนะ
อุ๊ย มีคนมา มีคนมาหรือเปล่าอะ ใช่ปะ
อะไรอะไร
ไม่ได้ตอนแรกเปิด เอ๊ะ
อะไรอะไร
เขาก็ ไม่มีใครได้ยินหรอกปะ
ไม่มี ไม่มี
ไม่มี
ไม่มีเลย
เมื่อกี้ปรับ normal ไงลืม นี่ระบบตะโกนนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะไม่ออกอะ
นั่นดิ ถ้ามีคนมาเปิดประตูนี่ฮาเลยนะ
ไม่ออกเหรอ
ก็เขาออกไม่ได้
อ่ะคือมาค่ะ
ติด
สลีปสลีป ทำมือรูปตัวเองก่อน
เอ้า
โอเค
สภาพ ชวนเราอาบน้ำ เป็นไงล่ะ อ่ะติดอยู่ในห้องน้ำนี่แหละ
เออไม่ต้องออกแล้วขังไว้เลย
เอ้าหิมะตกแล้ว
ใช่
เออ
เห็นไหมใครเห็นไหม มีตรงไหนเนี่ย เอาไงทำงานดำหรือว่า จะยังไง
โอ้ยตำรวจสี่อ่ะ
เออ
ไปสักรอบนึงไปเดี๋ยวเขาเดี๋ยวเขาไปนอนแล้ว
เออนอนเลยนอน
ไปจบก่อนนะ
นอนจริงหรือเปล่า
จริง พรุ่งนี้ไม่ใช่วันหยุดนะ อ่ะยัง จบแล้วนะ
ไปยังไปยัง
เลย สวย
หาเกมสักรอบก่อนนอนไป
ตลกแล้ว ตัวเองขับรถเก่งจะตาย หมดเวลาเวียนเทียน ทำไมอ่ะ จริงเมื่อกี้ได้ยินเสียงคนพูดแบบกระซิบ อยู่อ่ะเมื่อกี้ได้ยินคนดูก็ได้ยินใช่ไหม
เฮ้ย จบกันฝ่าจะเกมหรือเปล่า
ตอนเราไม่มานะ
เออตอนเราไม่มาเนี่ยยาวๆเลย
ไปตก
สบาย
ตกต่อ ถนนลื่นหรือเปล่าคะ เพราะว่ามีหิมะด้วย
เลื่อน ไม่เป็นไรหรอก
อ๋อ ตำรวจไม่มาเหรอ
เอ้าทำไมอยู่ตรงนั้นอ่ะ
ใครอะลุงอมรทำงานดำเหรอ
เดี๋ยวแล้วตำรวจถ่ายยัง เออวิ่งมาได้แล้วก็ปล่อย หนูจกปูนอยู่แป๊บนึง นะครับ
ดีนะตำรวจไม่มา
จบไว้นะ
<laughs> จบเลยครับ อะไรนะ
เดี๋ยวเธอไปซ่อนนะมันกระตุกอะจกไม่ได้
ไม่มาหรอก ไม่มาหรอก ถ้ามามาแล้วเนี่ย
เดี๋ยวเขาลองจกดู
ตำรวจไม่สาม
เธอซ่อนเลย
เขาแอบเหรอ
ไม่มาค่อยออกใช่แอบไว้ก่อน
แอบนี้ก็ได้ ตำรวจไม่เห็นหรอก แอบตำรวจก่อน ไม่มาไม่มา โหปูนฟรีเลยอ่ะ <laughs> ปูนฟรีนะคะปูนฟรี อุ้ยกาลาดเราอยู่แถวนี้พอดี อุ้ยสวยเลยอ่ะ จบตรงเนี้ย
ใช่ไง ทำเลดีเกิน
โห ปูนมันมี cooldown ไหมอ่ะ ถ้าเราจกอ่ะ
มีมี
อ๋อ เฮ้ยเคยลิ้นให้เขามากี่ถุงนะ ลิ้นให้เขามากี่ถุงเมื่อกี้
ถุงเดียวถุงเดียว
โอ้ มีตังค์แล้ว เอาปูนไปขาย มีตังค์แล้วทุกคน เอ้า คิดว่าจะมีคนมาชิงกะลาดแล้วไหม
มี แต่เขายังไม่รู้ไงว่าเนมเนมออกอะ
กะลาดเนี่ยเหรอ อืม ก็จริงอ่ะ แต่เขาว่าถ้ามีคนรู้ว่าแบบเนมออกอะไรเงี้ย ไม้สามออกเนี่ย
อ๋อแต่ไม้สามเราเดี๋ยวก็เพิ่มเรื่อย
ก็น่าจะ อืม วันนี้เพิ่มได้กี่คนนะ เขามาไม่ทัน
ๆหนึ่งคนหนึ่งคน
โอ้
เป็นก๊อปไง ก๊อปสาม่
ใช โอ้โห เหลือกี่คนเนาะ
ไม่กี่คนหรอกแป๊บเดียว
ใช่จะบวกสามทุกคนแล้วอะ
มาแล้วเธอมาแล้วตื่นเต้นจังเลยตื่นเต้นจังเลย
เพราะว่ามาว่ะ มาจริงด้วย
ตื่นเต้นจังเลย
มาเถอะ
ใครอ่ะตื่นเต้นจุง
ไม่รู้ว่าเฮ้ยเหมือนรถคุณเคนไม่ใช่รถคุณแคนดี้สีเขียวนะ
ใช่เหมือนรถคือแคนดี้เลย
แต่คุณแคนดี้เขาออกแล้วนี่ ใช่ปะ
อืมใช่น่าใช่ ลุงเสือบูรับเปล่า
อือหือ ใช่เลยลุง เฮ้ยมาหนีตำรวจตอนนี้ ว้าวสุดยอด หลุดแน่เลย โอ้โห หลุด หลุดแล้ว <laughs> สุดยอด เอาไปหนึ่งนิ้วโป้ง
หลุดแล้วหลุดแล้ว
<laughs> เอาไปเลยหนึ่งนิ้วโป้ง
ใครมา
เธอไปเก็บเลย
ใครมา คนทำผิดกฎหมายมา
เอ้า
เฉียดตลอดวะ
ลุงอมร
เฮ้ยตำรวจมา
อุ้ยตำรวจมา
เฮ้ยตำรวจมา
เกี่ยวกลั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 ว
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
ไปแล้วไป
โอ้เกือบแล้ว
แล้วไปแล้ว
เฮ้ยจะรีบมาทำไมเนี่ยฮัลโหลมารีจะมาทำไมก่อน เกือบแล้วเนี่ยเกือบแล้วเนี่ยพี่ก็เกือบเกมด้วยนะ
ตำรวจมา
โอ้
เงียบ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 
โอ้ไม่กันแล้ว
โอ้ย ตำรวจมา
โอ้มารีเกือบเกมแล้วพี่ยัง
โอ้
ไม่
ติดคดีอยู่เลยแต่ตอนเนี้ย
โอ้ โอ้
กี่นาทีแล้วอ่ะ
โอ้ยหนูไม่คิดว่าตำรวจเขาจะมาพี่
พอดีเลยจังหวะสุดยอด
ตายโอ้ยโอ้
จังหวะซิทคอม
หนูกระโดดลงมาใช่ปะตำรวจมาหนูนั่งนั่งลงพอดีเลยแล้วลิฟแล้วลิฟไปแล้วอ่ะพี่ดีนะลิฟเอาปูนให้หนูแล้วอ่ะ
เนี่ยไม่ถอด
เทรด
โอ้
หมวกอะครับ
เทรดเทรดเทรดของกลางเสร็จพอดีตำรวจ
โอ้
เขาเห็นนะถอดหมวกอะหมวก
มา
เอ้ยจริงเหรออ่ะ
มันเด่นอะ เออหมวกมันเด่น
บอก
เออมันเห็นหมวกอยู่นะ
<laughs> มีหมวกเป็ดอีชั้นด้วย
อ๋อ อุ้ยไม่ได้ปะ พี่ยังอุ้มหนูทำไมอ่ะ
หลบในนู้นไหมฮะใน ในในรถในรถนู้นไหมฮะ
ไปเร็ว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 
คือไปแอบในรถไหมครับ
แอบในรถบ้านไหมฮะข้างหลังนะ
นี่ครับตลอตลอผมจำผมจำร้ายได้ตลอผมจำร้ายได้ตลอ
พี่ ไม่ได้ อากู
เฮ้ยไอ้กิมไอ้กิมไอ้กิม โอ้ตกใจหมดด้วยว่าตลอ
ตกใจ
เดี๋ยวมันห้ามเก็บรถไม่ใช่เหรอ
โอเคครับซื้อข้าวหน่อยครับ
แต่ละไป
กี่จาน
เอา
ไปเลย
ครับ
เอาของไปเก็บดีกว่าของไปเก็บป่ะ
เกมนี้
ทับอีสลิปทับอีสลิป
กี่จานครับ
หนูมีสองหนูมีสองถุงไง
ทับอีสลิปหน่อยทับอีสลิป
ครับผม
ไม่ไม่ได้ป่ะพี่
หนึ่งสามสี่ครับ
ได้ทับอีสลิปก่อนไม่งั้นพี่โดดไม่ได้
หนึ่งสามสี่ครับ
อ๋อ
ผมสี่พันครับ
ใช้วิชานินจา
เอ้ยพี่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 
<laughs> ก็ก็กลัว เฮ้ยซ้ายขวา
อุ้ยอุ้ยอุ้ย พี่ พี่แล้วหนูติดคดีกับคันเมื่อกี้หนูติดคดีกับคันเมื่อกี้
พี่ love you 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 love you พี่ love you เอ้ยไม่ เชื่อ
ไม่ได้หรือเปล่า อะไรวะเนี่ย โอ้ยหลบไปหลบมา ครบยังเนี่ย ครบสิบนาทีหรือยังเนี่ยไปยังพี่ ไม่รู้ลิศอยู่ไหนเนี่ย ดีนะเมื่อกี้ลิศกิฟปูนให้หนูแล้วอะ
ไม่รู้
ฮัลโหล
ฮัลโหล
ฮะ
บอกพี่อมรเบิกรถให้หน่อย
พี่อมรเบิกรถให้หน่อย โอเคได้ได้ได้เดี๋ยวเขาบอก
ใช่ พี เอ็มโอเจ็ดเจ็ดสอง
ฮะ
พี เอ็ม โอ เจ็ดเจ็ดศูนย์
เจ็ดเจ็ดสองเจ็ด
ไม่ติดคดีอยู่
เจ็ดเจ็ดสอง
เจ็ดสอง
จะไปเบิกไม่ไม่ติดคดีอยู่จะไปเบิกยังไงก่อน
แม่งเหินพลาดไปติดตรงป้ายอ่ะแล้วก็โดนรถตำรวจยัด
ถ้าตำรวจวนๆไม่เลิก
โดนรถตำรวจยัดมาอีกทีหนึ่งรถแดงเลย
เอาจริงเหรอเจ็ดเจ็ดสอ่งใช่ปะทะเบียนอะ
ใช ใช่ใช่ใช่
โอเคโอเคโอเค
เขามาเขามาเงียบเก็บกดเก็บกด
เหมือนรู้อะว่าเราแอบอยู่แถวเนี้ยพี่ไม่ไปสักที
เจอตลอปีอยู่นู่นไอสัตว์
โอ้ยพี่ตำรวจไม่ไปสักทีแสดงว่าเคสแบบเริ่มว่างแล้วหนูว่าน่ะ
ใช่มันไม่มีใครทำ
ครบของพี่ครบ อันนี้ยังกี่นาทีแล้ว
ตรงนี้ตรงนี้มุมนี้ตลอไม่เห็นพี่ก็เกือบสิบแล้วพี่เกือบสิบแล้ว
ตำรวจไม่พักเลยอะ คือหนูอะตำรวจ คันสีเขียวไง ไม่รู้ว่าใครอยู่ในนั้นนะสองสองคน
อ่า เราเหลือแค่สามแล้ว
น่าจะลุงอะ
เหลือแค่สามแล้วตลอ
น่าจะลุงเสือบทอะกับใครไม่รู้อะสโนใช่ไหม เมื่อกี้ที่จับลิดอะ
ใช่ได้ใช่ เดี๋ยวนะ
ตำรวจวนไม่พักเลย
ให้ครบสิบทีไปเลยแล้วกัน ว่าไง
มีสายบอกว่าตำรวจเต็มเลยตกอยู่กาลาดเนี่ยไม่ไปสักที
จริง เราหมดกี่นาทีอะ
สามสิบสามหรอ น่าจะสามสิบสามอะพี่
โอเคเดี๋ยวไปสอนอพร้อมกันเลยแล้วกัน เบิกคนละคัน
พี่ไม่มีพิรุธเลยมั้งเนี่ยใส่หมวกเนี่ย
ไม่มีไม่มีพี่รุ้ไม่มีไม่มีไม่มีอะไรเลยไม่มี
<laughs> แล้วดูลุงอมรแต่งตัว
นิโกอยู่ปะเนี่ยหรือลงไปแล้ว
เนี่ยใกล้แล้วเนี่ย ยังไม่ลง ดีนะลิศไม่มีของอ่ะ หนูว่าลิศน่าจะได้ออกแล้วนะพี่ออกก่อนเราอีก
ใช่จริง
เพราะว่าลิศไม่มีของไง ยังไม่ไป
ขยันไล่เคสดีจัด ตลอหน่อยตลอ
จังหวะติดคอมมากเลยก็จะถามว่าตำรวจไปยัง <laughs> โอเคสองนาทีสองนาทีสองนาที
หมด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 แล้วแหละเอาจริง หมดแล้วหมดแล้วหมดแล้ว
ของพี่หมดแล้วเหลือมาลีอีกเหลือหนึ่งนาทีเนี่ยก็หมดละ